ถ้าท่านลืม 4 สิ่งต่อไปนี้ทำให้ต้นยางของท่านได้ผลผลิตน้อยแบบนี้ และเป็นต้นยางที่ ไม่โต นะครับ เป็นต้นยางที่ให้ผลผลิตต่ำเปลือกแห้งเปลือกแข็งกรีดไปกรีดมาไม่มีน้ำยางครับ สิ่งที่หนึ่งครับถ้าท่านลืมนะครับถ้าท่านลืมว่าต้นยางพาราจะต้องใช้ธาตุอาหารมาแปลงเป็นน้ำยางอยู่ตลอดเวลา นะครับเราความหมายนะครับไม่ได้ให้ทุกวันละครับเราก็ดูที่ว่าปุ๋ยที่เราไปให้นะครับ กี่วันมันจะหมดฤทธิ์กี่วันมันจะหมดนะครับ เพราะนั้นนะครับถ้ามันหมดเราก็ไปเติมให้มันนะครับ เพราะมันจะต้องใช้ปุ๋ยนะครับ มาแปลงเป็นน้ำยางนะครับ อย่างที่สองครับ เราลืมไปว่าอาหารที่เราจะต้องไปเติมไปให้นั้นนะครับ จะต้องเป็นอาหารที่ครบตามที่ยางพาราต้องการใช่ไหม นะครับ ยางพาราใช้อาหารกี่อย่างนะครับ มาแปลงเป็นน้ำยางนะครับ อันนี้เราต้องรู้นะครับ ยางพาราใช้อาหาร 4 อย่างนะครับธาตุหลัก 3 รอง 3 เสริม 8 นะครับเราต้องรู้ครับ เราต้องเข้าใจครับ เราจะได้ให้มันถูกใช่ไหมครับ ไม่ใช่ให้อย่างเดียวนะครับ และอย่างที่ 3 ครับสิ่งที่เราลืมไป เราลืมคิดไปว่าต้นยางพาราเขาก็มีโรคภัยไข้เจ็บมีอาการป่วยเหมือนกันกับสิ่งมีชีวิตทั่วไปครับ ถ้าเขาป่วยนะครับ เขาไม่มีเรี่ยวมีแรงก็แน่นอนแหละครับ ระบบการทำงานและระบบการแปลงน้ำยางก็จะผิดปกติไปด้วยนะครับ เพราะนั้นนะครับถ้าเราลืมว่าเขาก็เป็นโรคเป็นภัยเหมือนกันนะครับ เราก็จะได้ไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้นะครับ เพราะนั้นนะครับเราอย่าได้ลืมนะครับว่าต้นยางก็เป็นโรคภัยไข้เจ็บเหมือนกันนะครับ และอย่างที่ 4 ครับ เราลืมนึกไปว่าต้นยางที่จะให้น้ำยางมาก ต้นยางที่จะให้ผลผลิตที่สูง น้ำยางเปอร์เซ็นต์ดี สีสวย น้ำหนักดี จะต้องเป็นต้นยางที่สมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุ เราลืมนึกไปครับ เราคิดแต่ว่า ยางต้นผอมๆจะให้มันออกเยอะๆแล้วอยากให้มันออกเยอะๆต้องเอายาเร่งมาทานะครับ แต่ความเป็นจริงนะครับ น้ำยางที่ออกมาเยอะๆน้ำยางที่ออกมาคุณภาพสูงๆนะครับ จะต้องเป็นต้นยางพาราที่อุดมสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์ด้วยแร่ธาตุนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสี่สิ่งนี้นะครับ ถ้าเราลืมนะครับ ต้นยางพาราของเราจะเป็นต้นยางที่ให้ผลผลิตต่ำให้น้ำยางน้อย